คนที่เหมาะที่จะมากอบกู้สถานะของพรรคคือคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร โดยการนำของท่านเศรษฐานี่ จะเรียกวิกฤตศรัทธากลับคืนมา จึงบอกว่าพี่น้อง มาดูว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะทำให้ดู ผมเชื่อในสมองของผู้นำของพรรคเพื่อไทย ก๊อปมาเลยนะ ลูกสาวท่านทักษิณนี่เก่งมาก สถานการณ์ทุกวันนี้ นั่นเป็นสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยซอฟลงไปเยอะ พี่น้องประชาชนก็เข้าใจ พรรคลดลง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วพรรคการเมือง ซึ่งขายอยู่นี่มันฟูขึ้นมาแต่เรามั่นใจนะ มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยทำได้เพราะฉะนั้นหัวหน้าพรรคนี่ต้องเป็นคนหนุ่ม ต้องมีพลัง เก่ง ตอนนี้ผมคิดว่าไม่เกิน คุณอุ๊งอิ๊ง หรือแพทองธารชินวัตรนี่เข้ามานั่งในตำแหน่งนี้ แล้วจะทำให้พรรค ออกมาโหลดไปได้เลย คือ ต้องยอมเสียสละ กอบกู้สถานะของพรรค ผมจึงมั่นใจว่าถ้าเข้ามานั่งหัวหน้าพรรคเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ เหมาะสมที่สุดช่วงนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าพรรคเขาจะทำอะไรยังไง เพราะเขาไม่ได้พูดเรื่องนี้แต่ผมในฐานะที่เป็นอดีตสสนี่คิดว่า คนที่เหมาะที่จะมากอบกู้สถานะของพรรคคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรคะแนน เลือกตั้งนะ ในช่วงที่คุณอุ๊งอิ๊งไม่ ไม่ลาคลอด พุ่งอยู่อันดับหนึ่งตลอด มันซอฟลงไปตอนตอนไม่ได้ออกมานอก นี่คือเป็นประเด็นว่าผมมั่นใจมาก ในเรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง สังเกตดูพรรคอื่นไม่ต้องไปรอคนอายุสูงมาก เพราะยุคนี้ยุคคนหนุ่มคนสาว เขามีบทบาทมาก เพราะนั้นผมเห็นว่า วัยวุฒิไม่มีปัญหา ยิ่งการศึกษาไม่ได้พูดถึงเลย เก่งฉลาด เหมาะสมมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด ผมจึงบอกว่าสังเกตตอนเราออกไปหาเสียง คุณอิงไปนู่นจังหวัดนู่นจังหวัดนี่ เสียงขึ้นมาแบบเต็มๆเลยนะ จะไปมองเอามาเทียบกันว่าครม.ชุดนี้กับชุด พลเอกประยุทธ์มันคล้ายๆกันไม่จริงอ่ะ มันอยู่กับผู้นำ วันนี้เราเปลี่ยนแบบ แบบหมดแล้วนะผู้นำมาจาก ไม่ใช่ระบบราชการเลยมาจากนักธุรกิจเลย คุณเศรษฐาเนี่ย มานั่งปุ๊บนี่เขาคิดอีกแบบหนึ่งเลย เห็นชัดเจนคิดแบบหนึ่งเลยต้องทำ ต้องทำให้ได้แหละ ไม่มีเงื่อนไขว่าไม่มีเงินไม่บุคลากรติดกฎหมายเขาประกาศเลยไหม รู้กันว่าเขาต้องทำให้ได้ติดอะไรแก้ตรงนั้นนโยบายผมไปลงละเอียดแต่ว่าชัดเจนว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเขาแถลงในการประชุมคอรอมอนัดแรกเนี่ยผมว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะนำมาอีกหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้าประปา น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงทั้งหลายนี่ ผมว่าเขาคิดอนุมัติเลย ต้องลดทันทีที่เขายืนยันประกาศแบบนั้น แล้วลามไปถึงว่าพักหนี้เกษตรกร สามปี เขาทำแน่งวดนี้ไม่ต้องห่วงเงินที่จะต้นหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย หลายคนบอกแล้วบ้านนู่นบ้านนี้ไม่มี เขาทำได้เขาจัดการอยู่ตัวนี้เพราะว่าเขาจะอนุมัติเนี่ยในประชุมคอรอมอนัดแรกนี่แหละเพียงแต่ว่าอนุมัติแล้วให้ไปจัดการในเรื่องเกี่ยวกับ กระทรวงการคลังซึ่งนายกนั่งเป็นหัวรัฐมนตรีว่าการอยู่ผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยทำได้ในสี่ปีเนี่ย เขาเป็นรัฐบาลโดยการนำของท่านเศรษฐานี่ จะเรียกวิกฤตศรัทธากลับคืนมา แล้วหัวหน้าพรรคก็คนใหม่ นายกคนใหม่ พรรคเพื่อไทยจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับยุคเดียวกับยุคท่านทักษิณ หัวหน้าพรรคไทยรักไทยทำมาแล้ว นโยบายทุกอย่างในนี้ รวมไปถึงกระทรวงสาธารณสุขนี่ สามสิบบาทรักษาทุกโรคชัดเจนเขาประกาศแล้ววันนี้บอกไม่ต้องไปห่วง แค่บัตรประชาชนบัตรเดียวนี่ไปได้ทุกโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นพวก ที่ออกมาด่าทั้งหลายนี่ฟังซะก่อนอย่าเพิ่งติดเรือทั้งโกนเขายังไม่ทำอะไรเลยวันนี้เมื่อไหร่จะได้เงินหมื่นเอา ยังไม่แถลงนโยบายจะทำได้ยังไง แล้วคุณจะเอาได้ไงคุณจะรอสิบเดือนยังจะรอเลยแล้วทำไมจะรออีกสักสิบยี่สิบวันอ่ะคุณทำไม่ได้ หนึ่งกุมภาพันธ์เขาประกาศแล้ว ว่าเขาทำแน่นอนจริงๆบอกว่าพี่น้อง มาดูว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะทำให้ดู มันจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนกับสมัยไทยรักไทยเขาทำมาแล้ว ผมเชื่อในสมองของผู้นำของพรรคเพื่อไทย ก๊อปมาเลยนะ ลูกสาวท่านทักษิณนี่เก่งมาก